ด้วยนะวัวในเขตประตูบ้านจ้ะเกิดพศสองห้าห้าสองอายุสิบห้าย่างสิบหกและสองสี่เก้าสองอายุเจ็ดสิบห้าย่างเจ็ดสิบหกจ้ะประตูงานสัปดาห์นี้เป็นยังไงนะคะประตูงานเปิดจ้ะโชคดีดวงดีมีความสุขคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าสัปดาห์นี้หยิบลอตเตอรี่ให้หลานสักหน่อยสินะคะเป็นจังหวะดีสำหรับคนที่ทำงานอยู่ถ้าทำงานอยู่ค้าขายหรือถ้าเป็นเอ่ออยู่ที่บ้านก็นั่งเป็นเท่าแก่เนี้ยรับเงินเด็กๆต้องขยันช่วงนี้คุณจะเป็นจังหวะของการวางแผนตั้งเป้าเรื่องงานกำลังคิดในเรื่องของการที่จะหารายได้เพิ่มหรือคิดอะไรเพื่อตัวเองเอออย่าเพิ่งลงทุนอะไรเสี่ยงๆนะคะนะเด็กขนาดนี้เขาก็คิดเรื่องการลงทุนแล้วนะเออประตูเงินถามว่าเปิดไหมยังเปิดอยู่กลางสัปดาห์ช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่ง งานจะวุ่นวายนิดหนึ่งสัปดาห์นี้จะมีคนแบกภาระแบกปัญหามาทำให้คุณรู้สึกปวดหัวในขณะเดียวกันคุณอาจจะวุ่นวายหรืองานเยอะก็ได้ช่วงกลางสัปดาห์เนาะประตูรักชะลอพักไว้ก่อนนะคะถ้าพูดถึงความรักเด็กๆนะคะตั้งใจเรียนดีกว่าเนาะเอ่อช่วงนี้บางที รอรอพ่อแม่รอรักรอเพื่อน หรืออะไรที่ทำอยู่มันเกิดสะดุดมันเป็นจังหวะของการพักอะแค่ช่วงปลายสัปดาห์โดยเฉพาะวันที่สองกับวันที่สามไม่ได้เสียหายอะไร พักรบหน่อยก็ได้เออนะคะ เนาะเป็นจังหวะที่แบบขยันทำอะไรรีบทำเลยตั้งแต่ต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์ปลายสัปดาห์พักผ่อนหรือเป็นจังหวะของการทำแล้วส่งงานเพื่อรอผลอันนี้ดีคนที่ยังค้าขายอยู่ให้ขยันตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะเอ่อปลายสัปดาห์ยอดขายหรือการค้าขายหรือสิ่งที่เราทำอ่ะมันอาจจะสะดุดหรือ drop ไปหน่อยเรื่องรักก็ด้วยเช่นกัน เนาะบางทีเรื่องรักพักไว้ก่อนเออนะคะรักตัวเองให้มากเด็กๆสุขภาพรวมๆถือว่าแข็งแรงนะแต่ระวังตุ่มเนื้อก้อนเนื้อหรือมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกเส้นเอ็นนะคะรวมๆพี่หวานมองว่ายังโอเค เนาะช่วงเนี้ย ถ้าคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนเนี่ยบางทีอยากจะให้ลูกพาไปไหนหรือรวมแต่เด็กๆเนาะนัดชวนเนี่ยบางทีบอกเขาไปแล้วยังไม่ได้คำตอบ บางทีขอเงินชวนไปทำนู่นชวนไปทำนี่มันเป็นของการรอนะเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นนะคะอ่ะมาต่อจ้ะ นะมาต่อที่พ่อวัวพศอะไรใครจำได้หรือเปล่า นะคะคุณที่เกิดพศ สองห้าสี่ศูนย์จ้ะอายุยี่สิบเจ็ดย่างยี่สิบแปดวัวริมทะเลสาบนี่คุณสุจิตรามาพอดีเลยนะคะนะประตูงานเป็นยังไงจ๊ะประตูงานปิดจ้ะช่วงนี้อึดอัดใจเออบางคนก็อึดอัดใจเรื่องงานบางคนก็ตกงานบางคนก็คิดไม่ออกไม่รู้จะทำอะไรดีไม่รู้จะแก้ปัญหาอะไรยังไงแต่จริงๆอ่ะโอกาสมันมารออยู่ข้างๆนะเพียงแต่เรารู้สึกว่า เรามองไม่เห็นน่ะลองถอย ออกมาจากตรงที่เรายืนสักก้าวหนึ่งสิมองสมมุติว่าถ้าอันนี้เป็นปัญหาของคนอื่นแล้วเราถอยออกมาเนี่ยเราจะเห็นเพราะประตูอ่ะมันเปิดอยู่ข้างๆเห็นปะประตูเนี่ยมันอยู่ข้างๆแต่เราอ่ะเหมือนคนตาบอดมองไม่เห็นโอกาส อ่ะสู้ๆเนาะเป็นแค่ช่วง ยี่ สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เท่านั้นเอง ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ประตูเงินด้วย เออ วันที่หนึ่งนะ ประตูเงินปิดจ้ะ ในนี้มันบอกว่ากอดงานกอดเงินเอาไว้นะ อย่าเพิ่งเสี่ยง อย่าเพิ่งลงทุน ช่วงนี้คุณคิดลบ ในขณะเดียวกันคุณก็จะเจอคนคิดลบ คนอคติ คนเห็นแก่ตัวเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัด หรือถ้าให้ดีไม่ยุ่งกับใครเลยในช่วงสัปดาห์นี้จะดีมาก หลายๆคนน่ะเก็บเงินก้อนได้แล้ว กำลังคิดว่าเอ๊ะจะออกไปทำงาน จะไปลงทุน จะทำอะไรดี อย่าพึ่ง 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 กอดเงินเอาไว้ก่อนนะคะ ต้องบอกแบบนี้เนาะ เออ ประตูรักก็ไม่ได้ดั่งใจ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ประคองจิตใจของตัวเองเอาไว้ให้ดี บางครั้งการปิดตาปิดใจมองไม่เห็น มันก็อาจจะเป็นเรื่องดี แต่ว่ามันจะดีตอนที่เรานิ่งมากพอ มันจะไม่ดีตรงที่เราหงุดหงิด เราไปชวนทะเลาะ เราไปหาเรื่องเหวี่ยงคนอื่น อันนี้ไม่ work นะ เอ่อ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้คนทำงานประจำจะวุ่นวายนะคะ คนค้าคนขายยังเป็นจังหวะค้าขายยังพอได้เงินอยู่ แต่การลงทุนอะไรที่ไม่รู้ทุกกรณี อะไรที่ไม่เคยทำ อย่าพึ่งนะคะ ไม่เหมาะที่จะเปลี่ยนงานเนาะ เออ แก้ไขปัญหาให้ได้สัปดาห์นี้หายใจลึกๆมีสติ ความรักของคนมีคู่ บางทีหลงรักผิดคนเลิกก็เลิกไม่ได้ หรือทะเลาะกันนะคะ ถ้าโสดโสดไปก่อนเลยยังไม่เด่นในเรื่องของความรัก แต่บางทีจะบอกแบบนี้นะ บางทีคนที่คุณรักอ่ะเขาดี คู่ของคุณเขาดี เขามีข้อดีของเขา บางทีเขาอาจจะมีข้อเสียบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่ทำไมคุณมองไม่เห็นข้อดีของเขาเลย เวลาโมโหเขาเนี่ย หายใจเข้าลึกๆแล้วคิดถึงข้อดีของเขาสิ นะจ๊ะ อย่าไปด่าใคร โดยอย่าไปด่าเพื่อน ด่าแฟน ด่าที่คนที่คุณรักอ่ะ ให้คนอื่นฟังนะ ห้ามไปเล่าอะไรให้ใครฟังเป็นอันขาด นะจ๊ะ เพราะมันจะมีคนเก็บรายละเอียดแล้วไปพูดต่อ เดี๋ยวมันจะวนกลับมาทำให้เรามีปัญหาได้เนาะ นะ บางคนก็งานเยอะเหลือเกิน งานลากงานหลวงสู้ๆนะจ๊ะ สัปดาห์นี้มันไม่ถึงกับแย่ทั้งหมดหรอก เพียงแต่ว่าให้ใจเย็นๆนะคะ อย่ารีบร้อนตัดสินใจ อย่า อย่าเพิ่งรีบร้อนเสียเงิน อย่าเพิ่งรีบร้อนบอกเลิกแฟน อย่าเพิ่งรีบร้อนออกจากงานนะ อย่าทะเลาะอะไรกับใครดีที่สุดนะคะ รักตัวเองให้มาก อ่ะ เมื่อกี้พี่หวานลืม ลืมแตะป้าย อ่ะเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ มาต่อ มาต่อที่คุณวัวชายทะเลจ้ะ เอ๊ะ แต่ว่าสุขภาพนะ สุขภาพให้ระวังเรื่องสายตากับปวดท้องนิดนึง มีฟีลแบบปวดท้อง ท้องผูก เจ็บตา เจ็บเข่านะคะ บัวชายทะเลจ้ะ เกิดพศสองห้าสองแปด อายุ สามสิบเก้า ย่าง สี่สิบ อ่า พิมพ์มาบอกกันได้นะ ว่าใช่ไม่ใช่ เนาะ ประตูงานเปิด เจอบรรยากาศดีๆเจอเพื่อนเก่าเจอคนน่ารักนะแล้วคุณก็น่ารักด้วยช่วงนี้จะง้อกับใครรีบง้อจะดีกับใครรีบดีลูกค้าเก่าจะวนกลับมานะในช่วงนี้เนาะต้นสัปดาห์มาก็ดีเลยจ้า ประตูเพลิงมารอประตูเงินปิดสัปดาห์นี้จะมีเหตุให้เสียเงินแบบไม่คาดคิด เป็นค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือแพลนที่วางเอาไว้บางคนอาจจะช็อตไปเลยก็ได้แต่บางคนไม่อยากจ่ายเนาะ จังหวะช่วงวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่งต้องระวังนะ โดยเฉพาะใครที่ต้องไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันเสี่ยงๆเนาะไปเที่ยวไหนค่ำๆมืดๆนะคะจะเจอเรื่องวุ่นวายเรื่องตกอกตกใจหรือคนคิดลบแต่บางทีก็จะได้ข่าวไม่ค่อยดีของคนอื่นนะบางทีก็เจออุบัติเหตุระหว่างทางนะคะขับรถขับราให้ใจเย็นๆเนาะ เออประตูรักเปิดอ่ะไม่ดีแค่ช่วงปลายสัปดาห์กลางสัปดาห์พอวันที่สองวันที่สามดีแล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่เทพ นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือ ความใจดีความใจเย็นจะทำให้ผ่านอุปสรรคปัญหาและเรื่องวุ่นวายไปได้ถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามจะมีคนช่วยคุณอาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือคนที่รักคุณหรือคนที่คุณรักก็ได้ เนาะเออระวังช่วงกลางสัปดาห์นะสัปดาห์นี้จะมีเคราะห์เบาๆ นะคะ สัปดาห์นี้มีดวงไปไหว้พระทำบุญ อย่าใจใหญ่มากเกินไปในการช่วยเหลือใครก็ตาม นะคะอย่าไปเคลียร์ปัญหาให้คนอื่นด้วย อย่าใช้อารมณ์โดยเฉพาะช่วงกลางสัปดาห์คนมีคู่เนี่ยบางทีต้องใจเย็นๆให้ได้ให้มากเพราะว่าอาจจะเจอเรื่องวุ่นวาย นะคะในดวงเนี่ยมันขึ้นว่ามีดวงกลับไปดีกับคนเก่าแล้วทะเลาะกันเรื่องเก่าซ้ำๆบางทีก็ทะเลาะกับคนเดิมๆเนี่ยเรื่องเก่าเรื่องเดิมสู้ๆนะนะคะใครทำงานเสี่ยงๆใครอยู่ไปไหนค่ำๆมืดๆดื่มเมาแล้วขับหรืออะไรเงี้ยระวังเนาะตามวันเวลาที่พี่หวานบอกแต่สุดท้ายโอเค คนที่มีคู่อยู่แล้วถือว่าเป็นคู่ที่ดีของคุณส่วนใครที่กำลังวางแผนหรือกำลังคิดที่จะหาเงินเพิ่มพอรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะเหลือเกินในช่วงนี้มันก็บอกว่านะคะ จะลงทุนอะไรเสี่ยงๆต้องดูให้ดีเนาะ เออต้องขยันต้องตั้งใจต้องหาความรู้ให้มากและเหมาะที่จะ หาอะไรเพิ่มเติมทำให้คุณเก่งขึ้นในสิ่งที่ทำอยู่ในช่วงนี้ด้วยส่วนใครที่กำลังคิดว่าจะไปของานที่เดิมนะคะจะทักลูกค้าเก่าไปก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะลองดูนะคะอ่ะโสดจริงๆก็มีโอกาสลุ้นพบรักเหมือนกันในนี้มันบอกว่าจะเจอเรื่องวุ่นวายแล้วจะเจอคนที่แบบว่าเข้ามาช่วยเหลือจนทำให้สปาร์ครักกันเอ๊ยยังไงนะคะแต่บางทีก็คนที่เราอยู่ด้วยเนี่ยแหละ เขาก็รักเราดีเขาก็ให้กำลังใจเวลาที่เราเจอปัญหาเนาะเออรวมๆพี่หวานก็มองว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะอย่าใช้อารมณ์ก็แล้วกันอันนี้ระวังเรื่องเก่านะจะทำให้เกิดปัญหา แต่สุดท้ายโอเค ต้นดีกลางร้ายปลายเลิศนะคะอ่ะมาต่อเนาะคุณที่เกิดพศสองห้าหนึ่งหกจ้ะอายุห้าสิบเอ็ดย่างห้าสิบสองวัวนอกเขตประตูบ้านอ่ะมีใครฟังพศนี้อยู่ไหมมาพอดีเลยคุณกันนิตาเห็นพศแล้วก็จะได้ตั้งใจอ่ะเนาะเออนะคะ ประตูงานถามว่าเปิดไหมจริงๆเปิดแต่เวลาได้ไพ่บุคคลแบบนี้บางทีคุณจะเข้มงวดคุณจะหงุดหงิดบางคนต้องไปเจอหมอบางคนต้องไปเจอตำรวจบางคนไปเจอคนที่พูดทำให้เราอึดอัดใจแต่เราก็ไม่ธรรมดาด้วยเหมือนกันนะเนาะเออนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นระดับหัวหน้าเป็นคุณพ่อคุณแม่บางทีคุณก็จะจุกจิกคิดมากนะจะเป็นห่วงลูกจะพูดแรงนิดนึงในช่วงนี้เออเป็นอย่างนั้นไหมจ๊ะ นะคะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนาะถือว่าโอเคประตูเงินเปิดจ้ะไพ่แบบนี้บางทีมีโชคเรื่อยๆและกำลังคิดจะซ่อมแซมบ้านต่อเติมบ้านหรือทำอะไรเพื่อลูกเพื่อเต้าหรือทำอะไรเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย เออเป็นฟิลที่หลายๆคนกำลังคิดในช่วงของการเกษียณแล้วนะว่าจะกลับไปทำบ้านไปต่อเติมบ้านไปอยู่บ้านไปต่างจังหวัดดีไหมนะคะรวมๆถือว่าดีนะช่วงนี้คุณจะเจอคนแบบบรรยากาศดี ต่อให้เจอคนไม่ดีคุณก็จะมีมุมสงบหรือคุณจะเจอคนคิดบวกที่ให้กำลังใจคุณและทำให้คุณรู้สึกใจฟูขึ้นนะคะประตูรักก็ยังเปิดอยู่สัปดาห์นี้ได้ไพ่พระมาตบท้ายไพ่สัปดาห์นี้ดี สัปดาห์นี้ ดวงตาจะเห็นธรรมหรือคุณจะเข้าใจสัจธรรมของโลกมากขึ้นจะเข้าใจจะรู้จักให้อภัยด้วยแต่ถ้าหงุดหงิดหงุดหงิดอยู่ท่องไว้นะเวลาไพ่พระมาเนี่ยต้องให้อภัยมีดวงไปไหว้พระทำบุญหรือไปเจอญาติพี่น้องบางคนวัยขนาดนี้กำลังคิดในเรื่องของการหาความรู้เพิ่มศึกษาเรียนต่อเออนะคะถ้าอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่สัปดาห์นี้จะวุ่นวายเรื่องลูกเรื่องเต้าเรื่องญาติพี่น้องมากเป็นพิเศษ ถ้าโสด ยังมีดวงพบรักนะจ๊ะ เออแต่ถามว่าอยู่กับตัวเองอยู่กับลูกเต้ามีความสุขไหมมันก็มีความสุขมากกว่าแหละ นะคะ บางคนอยู่กันเพราะหน้าที่อยู่กันเพราะสังคมรักมันจืดแต่ว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ จะเจอคนที่ชอบพูดธรรมะธรรมโมเอ่อชอบพูดจาดีชอบทำบุญไหว้พระเข้ามาแต่บางทีคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างที่มันพูดหรือเปล่าเราไม่ต้องจับผิดเขาแต่เราทำตัวเราเองให้ดีที่สุดจะเลิศเนาะเออในดวงมันขึ้นไหว้พระทำบุญมีของดีเข้าบ้านด้วยสัปดาห์นี้นะคะเพราะฉะนั้นดีจ้ะ เอ่อได้ไพ่ถ้าสัปดาห์นี้ไม่ดีหงุดหงิดง่ายไพ่พระมาก็ให้อภัยให้อภัยเนาะการให้ทานที่ดีที่สุดนะคืออภัยทานจ้ะ เนาะ สู้ๆนะคะวุ่นวายนิดนึงสัปดาห์นี้มีดวงไปหาหมอด้วยแหละมันยังไงถ้ามีปัญหาเรื่องงานมีปัญหาเรื่องเงินมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามในนี้มันขึ้นว่าจะมีคนช่วยเหลือหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือนะคะเนาะถ้าอยากจะก้าวหน้าเรื่องงานมีปัญหาติดขัดเรื่องงานให้วิ่งเต้นหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือหาความรู้เพื่อเสริมเพิ่มเกี่ยวกับงานของคุณไม่เหมาะเรื่องการลงทุนอะไรเสี่ยงๆนะไพ่พระเนี่ยไม่ไม่เหมาะเก็บเงินเอาไว้นั่นแหละกินดอกกินเดิกไปนะคะออมเงินไว้เพื่อตอนเกษียณกำไรไม่ต้องเยอะหรอกแต่มั่นคงดีนะคะอ่ะมาต่อเนาะ ลูกเต้าจะมาหานะ สัปดาห์นี้บางทีก็จะมีดวงไปไหว้พระทำบุญกัน นะคะ ห้ามปากไว เนาะเอามาต่อนะคะ เอ๊ะหรือว่าแอร์ลงหัวพี่หวานเหรอ ตอนแรกมันร้อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะ สวิงเนาะ นะมา อ่ะครบแล้วนะคะอ๋อครบแล้วเหรอ ลืมทายพศไหนหรือเปล่า อ๋อไม่สิขึ้นป้ายผิด อ่าเอ๊ะหรือถูกแล้ว ทะเลาะกับแม่สามีค่ะเขาชอบลืมเขาเป็นผู้ป่วยโอ้ ใจเย็นๆเนาะ เขาก็น่าสงสารถือว่าเป็นบุญของเราเนาะแม่สามีก็เหมือนแม่เราถ้าเป็นตัวเองก็ไม่รู้ว่าจะใจเย็นได้หรือเปล่าแต่ว่าเป็นกำลังใจให้คุณกมลวันเนาะนะคะถ้าเราดูแลเขาดีเผื่อถ้าเรามีลูกมีเต้าเนี่ยจะบอกเลยนะอานิสงส์จากการดูแลคนป่วยดูแลคนแก่โดยเฉพาะญาติเราพ่อเรา พ่อแฟนแม่แฟนหรืออะไรก็ตามเนี่ยลูกเต้าเขาก็จะไม่ทิ้งเราตอนแก่ด้วยนะจ๊ะผ่านไปให้ได้เนาะอ่ะวัวเดินถนนจากเกิดพศสองห้าศูนย์สี่อายุหกสิบสามย่างหกสิบสี่จ้ะ เป็นยังไง นะคะประตูงานถามว่าเปิดไหมก็เปิดนะแต่ว่าหงุดหงิดเลยบางทีได้ข่าวไม่ค่อยดีตั้งแต่ต้นสัปดาห์หรือบางทีหงุดหงิดเวียงๆแบบไม่มีเหตุผลนะอารมณ์เป็นฟีลแบบไม่อยากจะเขาเรียกว่าอะไรนะไม่อยากจะมีเหตุผลนะในช่วงเนี้ยเออบางทีเรานิ่งแล้วแต่อีกคนนึงไม่นิ่งแต่ในขณะเดียวกันบางทีเราเหมือนมาคุมาคุนะเออนะคะ ประตูเงินถามว่าเปิดไหมก็เปิด เป็นไพ่บุคคลมาสองใบเลยเนาะสัปดาห์นี้บุคคลจะทำให้หงุดหงิดนะขับรถขับลาระวังเจออุบัติเหตุเฉี่ยวชนแต่ถ้าอายุเยอะแล้วบางทีจะเดินเหินไปไหนก็ต้องระวังนะคะจะมีคนมาหาจะมีคนมาชวนทะเลาะหรือบางทีไปรษณีย์มาส่งของคนมาเก็บขยะ เออคนมาทำอะไรแถวหน้าบ้านแถวบ้านเนี่ย ก็หงุดหงิดทะเลาะกันก็มีนะใจเย็นๆจ้ะเออนะคะ ประตูรักก็เปิดสัปดาห์นี้กำลังคิดถึงเรื่องของที่ทาง ทะเลาะอะไรกับใครมีดวงกลับมาดีกันทะเลาะกับลูกบางทีก็กลับมาดีกันมีดวงรวมตัวพูดคุยกันเรื่องอะไรสักอย่างโดยเฉพาะช่วงปลายสัปดาห์ ชุมนุมเพื่อนฝูงก็ได้ชุมนุมแฟนเอ่อหรือแฟนกลับมาลูกเต้ากลับมาพูดคุยกัน งอนอะไรกับใครเหวี่ยงอะไรกับใครเป็นจังหวะปรับความเข้าใจกันและดีกันในช่วงนี้คนที่ตั้งใจในเรื่องของการทำงานขยันในเรื่องของการทำงานมีโอกาสก้าวหน้างานดีเงินดีขึ้นตอนวัยเกษียณเนี่ยบางคนก็ยังเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาหรือยังมีอะไรให้ทำอยู่แต่ปัญหาเรื่องเก่าเรื่องเดิมในสังคมที่เราอยู่ในสิ่งที่เราทำก็ยังวนมาให้เราหงุดหงิดให้เราต้องแก้ปัญหาเรื่อยๆนะ เออนะคะ เนาะ ลูกค้าเก่ามาเรื่อยๆบางทีลูกค้าเก่าที่พูดไม่ค่อยดีพูดไม่เพราะนั่นแหละบางทีก็ซื้อของเราบ่อยบางทีก็ช่วยเหลือเราตลอด เพราะฉะนั้นการันตีไม่ได้หรอกว่าคนที่พูดไม่ดีเขาจะคิดไม่ดีกับเราเสมอไป นะคะเนาะสู้ๆจ้ะนะอ่ะรวมๆพี่หวานมองว่าดีระวังปวดหลังปวดเอวปวดท้องนะคะโรคเก่าระวังกำเริบเนาะจะมีดวงซื้อที่ซื้อทางมองโอนมรดกที่ดินหรือไอ้ที่เราซื้อเอาไว้มานานเนี่ยจะตกเป็นของเราสักทีก็มีนะคะห้ามสร้างหนี้เพิ่มในช่วงนี้เนาะใครมายืมเงินใครมาขอเงินบางทีก็แบบปฏิเสธไม่ได้ทวงยากด้วยสู้ๆจ้ะไม่ให้ยืมดีกว่านะคะอ่ะครบจ้ะ นะคะรวมๆดวงของคุณที่เกิดปีฉลูนะพี่หวานมันก็มองว่าใบสุดท้ายมันก็ดีหลายใบถือว่าดีครึ่งๆนะคะตำแหน่งเงินน่าเป็นกังวลสำหรับบางปีแต่รวมๆก็ยังถือว่าเอาตัวรอดเรื่องงานเรื่องเงินได้อยู่ให้อดทนนะจ๊ะนะคะสุขภาพต้องดูแลตัวเองให้มากเป็นพิเศษถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพหรืออายุเยอะแล้วเนาะนะคะสีเสริมดวงสัปดาห์นี้เอาไพ่คิดบวกไป โทนน้ำเงินโทนม่วงเสริมดวงจ้ะการทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้คุณจะเจอเจ้ากรรมนายเวรคุณจะเจอคนที่ทำให้คุณอึดอัดหงุดหงิดถ้าเจอในช่วงนี้คิดซะเลยว่ามันเป็นเจ้ากรรมนายเวรไม่ต่อกรรมไม่ยุ่งไม่ทะเลาะถอยห่างไปเลยได้ก็ดีส่วนอิติปิโสเกินอายุ สักหน่อยในช่วงสัปดาห์นี้เจ็ดวันนี้สิบสี่วันนี้ถ้ารู้สึกว่ามันมาคู่มาคู่เหลือเกินอะนะคะปล่อยปลาหน้าเขียงก็ได้สวดมนต์แบ่งบุญให้กับเทวดาจะประจำตัวและเจ้ากรรมนายเวรจ้ะนะคะนะโชคก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ นะคะแต่ก็พอมีลุ้นอยู่เนาะสัปดาห์นี้ถ้าไม่หงุดหงิดปวดไม่หงุดหงิดมากพูดเพราะๆเนี่ยมีโอกาสจะมีโชคเข้ามาอาจจะเป็นลาภปากก็ได้เลขหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดจ้ะผู้หญิงเป็นสื่อหรือเลขที่บ้านเลขที่ห้องที่เราไป ที่เราอยู่ลองดูนะจ๊ะนะคะ